ครับในขั้นตอนนี้เป็นการสมัครต่อลิงก์ผู้แนะนำนะครับเราก็ไปเอาลิงก์นะครับจากผู้แนะนำที่เขาแนะนำมานะครับอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะครับก็ผมสลับไปที่ ไลน์ นะครับเพราะผู้แนะนำส่งลิงก์มาทาง ไลน์ นะครับก็จะไป เอาลิงก์ที่ ไลน์ นะครับอ่า นี่ครับลิงก์ก็จะประมาณนี้เราก็คัดลอกครับ คัดลอกนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ กระเป๋า TP นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วจะมีเมนูสี่เมนูด้านล่างครับสินทรัพย์ตลาดและค้นพบนะครับ แล้วก็ฉันนะครับเรามาที่ค้นพบครับ เสร็จแล้วด้านบนนะจะมีคำว่าค้นหา Dapp หรือป้อนลิงก์นะครับมุมจอด้านบนสุดนะครับเราแตะเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็วางครับ วาง นะครับ เสร็จแล้วเราก็แตะที่ลิงก์สีฟ้านะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่า เข้าใจแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วระบบก็จะมีการให้เราล็อกนะครับก็คือ to bit เราก็กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วระบบเขาก็จะแจ้งขอลายเซ็นนะครับคำว่าขอลายเซ็นก็คือ ตัว password ของกระเป๋านั่นเองครับเราก็แตะเข้าไปเราก็ใส่ password ของกระเป๋าเลยนะครับ อ่า เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันครับ เสร็จแล้วเราก็ได้ตัว เว็บสามนะครับของ Protradex เข้ามาเรียบร้อยนะครับ Protradex นะครับเรียบร้อย ก็เข้ามา เนี่ยย้อนกลับออกไปดู หน้ากระเป๋านะครับก็มาที่สินทรัพย์ก็ยังเป็นหน้าธรรมดาแต่เมื่อเราจะเข้าเราก็มาที่ค้นพบนะครับแล้วก็มาที่ช่องเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็แตะที่ลิงก์นะครับ กดคำว่าเข้าใจแล้วนะครับ ในเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะได้ user มาเสร็จแล้วเราไปที่สามขีดครับ เมื่อมาที่สามขีดเราก็มาที่คำว่า income ครับ เราสามารถมาคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้ได้นะครับตรงคำว่า team invitation address นะครับเราก็ copy นะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาลิงก์เนี่ย ไปแนะนำได้นะครับก็คืออันนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะครับก็เอามาวางให้กับเพื่อนได้เลยนะครับ ก็ส่งไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วท่านใดจะ เติมเงินนะครับ เติมเงินก็เข้าไปที่ หน้านี้นะครับหน้านี้ มาที่หน้านี้นะเติมทั้ง บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี ก็เป็น อย่างเช่นเราซื้อสองร้อย สามร้อยเราก็สามารถโอนเข้ามาได้เนาะก็ประมาณ สี่ถึงห้า เหรียญนะครับแล้วก็ตัว usdt นะครับเราก็ขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยหน่อยๆขึ้นไปนะครับเราก็จะ เติมเข้ามาเสร็จแล้วเราก็มาล็อกอินในนี้ครับเดี๋ยวขั้นตอนการล็อกอินผมจะทำคลิปให้อีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ